ดูเหมือนเราจะลงเรือลำเดียวกันแล้วล่ะนะ เอาล่ะ ฉันจะอ้อมไปยิงเจ้าหมอนี่ นายช่วยอะไรฉันอย่างสิ
จะให้ผมช่วยอะไร
วิ่งล่อให้หน่อย หมอนี่ยิงไม่แม่นแน่ๆ
ไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มา ตกลงก็ได้
อ่ะ มันอยู่บ้านสีแดงหลังนั้นนะ ชั้นสอง
โอเค ว่าต่อไป
พอฉันอ้อมไปปุ๊บนายวิ่งเลยนะ
โอเค เอาก็เอาวะ เป็นไงเป็นกัน
เฮ้ย เคลียร์แล้ว ฉันไม่ต้องการอะไรจากมันแล้วล่ะ นายจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะ
ฉันเอาแค่ปืนกระบอกนี้ก็พอแล้ว ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชื่อเขาชื่ออะไร แต่ที่รู้ๆเขาก็ช่วยผมไว้แล้วครั้งหนึ่ง เขาถือเป็นผู้มีพระคุณสำหรับผมแล้วล่ะ ผมคงต้องปรับแนวคิดเรื่องการดำเนินชีวิตใหม่ เพราะเขาเนี่ยแหละ เขาเป็นคนดี ถึงเขาจะฆ่าคนก็เถอะ แต่เขาทำเพื่อป้องกันตัว คนดีน่ะ ถึงจะมีน้อย แต่ก็มีอยู่เสมอ แค่ผมยังหาพวกเขาไม่เจอเท่านั้นเอง ผมเนเธอร์ และผมจะรอดต่อไป